ถานที่เล่นสงกรานต์ค่ะ สี่แยกร้านน้องเล็กร้านวงถาวรเตรียมพื้นที่สำหรับสิเล่นสงกรานต์
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อผู้ใดสิเล่นสงกรานต์เฟอร์นิเจอร์ก็ขาย น้ำก็เล่น
เดี๋ยวเสียวโอ่งมาไว้นี่
เดี๋ยวออกมาวันนี้สีดสายยางสิเลย
เลย ก็เลยเตรียมสถานที่เคลียร์พื้นที่
แต่ว่าก็เป็นตาเล่นอยู่ดอกมันบ่แดดจั่งซี้เนาะ
เปิดเพลงให้ฟังด้วย
อุ้ยเดี๋ยวสิเต้นใส่เพลง
เต้นให้เพลงเดี๋ยวพ่อสวรรค์สิเต้นให้เบิ่งพร้อม
เอามีหน้าที่เต้นอย่างเดียวเด้อบ่เล่นน้ำได้บ่
เตรียมสถานที่เตรียมสถาน
เพิ่นว่า ย้อนบักขามันนั่นลงมาต่ำว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นย่านแบบเวลาเพิ่นสาดน้ำนะ
อืม
ย่านสามน้ำก็ถึงผู้บ่าวผู้ชาย
ย่านสาดน้ำมาถึงซ้ายว่าซั่นว่า <laughs> มวนๆค่ะมวนๆเพิ่นก็เลยมาเตรียมความพร้อมเอง ระวังรถ
พอดีกับอากาศดีแม่นบ่คะมื้อนี้เนาะ
พอดีมื้อนี้อากาศดีซั่นเด้
บรรยากาศดีมากเลย
ตัด ย้อนบักขามกับเบิ่งรถเนี้ยเห็นว่าก็ได้
อืม อากาศน่านอนเวน
อากาศน่านอนเวนแต่เราไม่นอนเพราะเราขยัน
อืม อากาศน่านอนเวนมากเลย
มาเล่นน้ำน้ำกันเลยค่ะ มืออื่นเนาะมืออื่นเนาะมืออื่น
ใต้ ใต้ร่มชายคาใบมะขามของเรานี่แหละค่ะ
เขาจะเริ่มเล่นมือแล้ว
อื่นไป
โอ๊ย
มืออื่นขันมันแดด
อย่าเถาะ วันที่13ซะ
ปล่อย
สามเลยเหรอ
เออ13ซะอย่า
สามเลยเตี๋ย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเริ่มเล่นแล้วเด้
อย่าว่ามื้ออื่นเถาะ
น้ำไปเล่นน้ำไปเล่น
เพิ่นเริ่มเล่นแล้วเด้
13 13
สองก็ไป
ต่อรอง
เอาลอง
พรสวรรค์บ่พร้อม
พรสวรรค์บ่พร้อม
พรสวรรค์ผ่ายังคะ
พื้นที่พร้อมแต่พรสวรรค์บ่พร้อมค่ะ
สถานที่พร้อม เดี๋ยวตัดงานมะขามหล่อสิไปเอาโอ่งออกมา
10
ร้านเราก็เปิดทุกวันนะคะถึงเราจะเล่นสงกรานต์ร้านเราก็เปิดค่ะ ของก็ขายสงกรานต์ก็เล่น กินพร้อมกินไปพร้อม มายืนให้กำลังใจ
อืมแม่นอยู่
มายืนให้กำลังใจ
นี่ก็สิมายืนให้กำลังใจคือกัน
เดี๋ยวจังหน่อยมันก็จะไปปีนโอ่งมาเดี๋ยวมันนี้
นี่เราบังมุมก็เนาะ
เดี๋ยวเราสิร้องเพลงให้ดอก
เอาลำโพงไว้ไสล่ะเราอะเอาลำโพงตั้งไสเราสิได้เต้น
ให้มันนั่น มันมีมาถือ
<laughs>
เกียดเกิด
กูซะ
เกิดในฟางดังเนาะ ผู้ใดอยากไปต้มไก่มาเอาเด้อนี่ยอดมะขามหลายค่ะ ยอดมะขามอ่อนไปใส่ต้มไก่เด้อ